ครับก็ชุดนี้ ตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับทุกตัวนะครับ มันจะก็ดูมันจะไม่ซึมสักตัวนะครับตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะลองทดลองทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบไหนดีก็เอามาลองทำดู อันนี้ก็ถ้าเกิดมันของเป็นบล็อกดินก็ให้มันนอนข้างล่างนะครับ เวลามีลมมีอะไรมันจะไม่โดน ตัวลูกไก่นะครับ ก็ให้อยู่นะแล้วกลางคืนก็ เปิดไฟให้แต่กลางคืนนะครับ ก็ แข็งแรงทุกตัวนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวก็ทดลองเลี้ยงแบบนี้ไปนะครับ มี10 กว่าตัว ก็จะมีที่ เซเว่นไทยสีเหลืองก็จะเป็นลูกของ แม่สานะครับ แล้วก็ที่ปอกแข้งสีแดงก็จะเป็นแม่สายปฏิวัติ อันนี้พ่อก็เป็นสายเด็กเสิร์ฟนะครับ ก็ช่วงหน้าร้อนถ้าเกิดมันโตกว่านี้ก็ไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ2 อาทิตย์ก็จะไม่เปิดไฟให้ตอนกลางคืนแล้วนะครับ เพราะมันเริ่มโตแล้วนะครับ หลอดไฟก็ ใช้แค่40นะครับ40 ถึง 60 วัตต์นะครับ ใช้หลอดเกลียวธรรมดาก็ ไม่กี่บาทนะครับ ผมซื้อแค่25 บาทนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้ทั้งคืนนะครับ ตอนเช้ามาให้อาหารก็ปิดนะครับ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูว่าลูกไก่เอาเลี้ยง ในล็อกดินมัน จะแข็งแรงไหมนะครับ นี้อาทิตย์แรกนะครับ ถือว่าแข็งแรงดี ทุกตัวนะครับ มีวันที่1วันที่2ก็จะมีอยู่ซึมๆอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้น่าจะเริ่ม ชินกับดินแล้วนะครับ ก็เวลาเราเอาลงดินก่อนก็คือมันจะทำให้ปรับสภาพเร็วนะครับ มันจะได้ปรับตัวกับหากินคุ้ยเขี่ยดิน หากินเองนะครับ ก็จะมีปัญหาถ้าเวลาก็ถ้ามันโตมาอีกหน่อยก็คงต้องแยกนะครับ ตัวผู้ตัวเมีย ไม่งั้นมันจิกขนกันนะครับ ของผมนี่เจอบ่อยนะครับจิกขนจิกปีกกัน ก็เลยต้องได้แยกนะครับ ตัวเมียก็เอาไว้อีกล็อกหนึ่งตัวผู้ไว้อีกล็อกหนึ่งนะครับ เห็นนะครับเริ่ม ไอ้พวกตัวเล็กๆก็ โดนไล่จิก แย่งอาหารกันนะครับ ขอคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ